สวัสดีครับ เรามาถึงภารกิจที่ เอ่อห้าแล้วของ starcraft Brood War mod สำหรับ starcraft 2 กับภารกิจที่ชื่อว่า The Battle of Braxis ภารกิจที่ ห้า ของ Protoss นะครับ เราซึ่งเอ่อได้ได้คริสตัล Uraj มาจากบนพื้นผิวดาว Braxis แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจาก Braxis กัน แต่รู้สึกเหมือนกับว่าเออมันจะต้องมีอะไรอยู่แน่ๆล่ะ ถึงยังอยู่ที่นี่ โอเค เราไปดูกันเลย
Executor, our sensors have just identified a large group of Terran vessels. However, their configuration profile is unlike any Terran group yet encountered. We are receiving a transmission from the fleet's command ship, identifying itself as the Alexander.
Protoss Commander, I am Admiral Alexei Stukov of the United Earth Directorate. We are here to take control of the Terran Dominion and all of its outlying colonies. You are in direct violation of Terran space and have openly attacked Terran troops. Lower your shields and power down your weapon systems. The U E D will be taking custody of your ships and whatever spoils you have garnered from this planet.
United Earth Directorate. Raynor spoke of the distant Terran homeworld called Earth. These humans have come a long way to make war on us.
Have faith, Zeratul. You almost sound as if you fear these humans. What are they to such as we? Was it not we who defeated the dreaded Overmind?
Yes, Artanis, we did vanquish the Overmind, but we did so with the help of humans. Do not be so quick to underestimate them.
Of course. Executor, I shall test the mettle of these humans by scouting ahead of your ships and finding a way through this blockade. In Toro Tassadar!
โอเคครับ เราเจอกับศัตรูใหม่ที่ชื่อว่า United Earth Directorate หรือ ยู อี ดี นั่นเองนะครับ ซึ่งพวกนั้นติดต่อมาบอกว่าให้เราเอ่อยอมแพ้ซะ ไม่งั้นก็อาจจะถูกอะไรก็ไม่รู้แหละอ่ะอาร์เทนิสก็เลยบอกให้เราเอารวมกำลังกันตีฝ่าทัพของ ยู อี ดี ให้ได้นะครับ ยู อี ดี เป็นกองทัพที่มาจากโลกนะฮะ คือเป็นกองทัพที่เอ่ม <coughs> จะมีรายละเอียดในภารกิจชุดต่อไป แต่ว่า บทบาทจะมาตั้งแต่
Yes, Executor.
ช่วงเริ่ม ช่วงเริ่มของ Brood War เลยก็คือภารกิจนี้นะฮะ
I concur. Consider it done. For Aiur.
เรามี Artemis Observer มี Scout แล้วก็มี Zealot กาอุ้ย <laughs> Zealot กา Dragoon อยู่ ก็ขนยานมา สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำลายแหล่งเครื่องกำเนิดพลังงานซะ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้ ห้าที่ เอ๊ะ ห้าหรือหก ห้าเนาะ โอเคโดยที่ถ้าเราสามารถที่จะจัดการเครื่องกำเนิดพลังงานได้ เอ่อ พวกฐานมิสไซล์ตรงนี้ก็จะพังนะฮะ เอ่อ ไม่ใช่ว่าพังอ่ะ เออ มันใช้การไม่ได้ เออ ประมาณนั้นแหละ โอเค โอ้ บังเกอร์ ลุย โอเค ถอยก่อน ออกตายไปแล้วตัว โอเค
State your will.
อาเทนนิสมานี่นะฮะ โอเค
I am ready.
Observer ถ้าจะให้ดีอย่าให้ตาย
Indeed.
เพราะว่า เอ่ม มันเอาไว้เวลาสำรวจฐานมันได้นะฮะ อาเทนิสก็อย่าให้ตายนะฮะ แพ้ทันที <laughs> โอเค ลุย เฮ้อ โอเค จัดการเครื่องกำเนิดพลังงานได้เลย
Executor, with the power generator destroyed, the missile turrets on this platform are no longer operational. However, we will need reinforcements to finish the job.
Reinforcements are en route now, young Templar.
เออเห็นได้ว่าฐานมิสไซล์ที่อยู่แถวๆนี้ดับไปหมดแล้วนะฮะ
Direct my wrath.
เซิร์ฟเวอร์ ส่ง Observer ไปสำรวจก่อน ไป โอเค โอ้
I bask.
เรามี Dark Templar นะครับ เจ๋งเลย ไป โอเค เอ่อ ตัวที่ขนดากูลผมขอเอามาปล่อยไว้ตรงนี้ ไปถอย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 เร็ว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  นั่นแหละ โอเคครับ ถ้าไม่มีฐาน missile ก็เอา observer เข้าไปได้เลยนะ เพราะมันไม่มี detector อยู่แล้ว ว้าวว้าวว้าว โอเคครับ Zealot ไม่เอา Zealot เอา Dark Templar อ่ะ
What would you ask of us?
อัดเลยครับ มันไม่เห็นเรานะฮะ ฟัน
I am the blade of Shakuras. Yes, Executor. Consider it done.
พวกนี้มานี่ เฮ้ย <laughs> ไซเวเซล โถ โอเค พวกนี้ช่างมันนะฮะ นี่ที่ผมอยากจะทำลายคือตรงนี้ต่างหาก โอเคครับ
Nasperu. State your will.
มาตรงนี้
I concur.
โอ้ siege tank แล้วก็มี
Indeed.
ฐาน missile อยู่นะฮะ
I am ready.
อ๋อเทนนิสไปแทงครับ
I
เพราะเทนนิสมันถึกอยู่แล้ว
State your will.
แล้วก็จัดการฐาน missile ซะ
Yes, Executor.
เยี่ยม ใช้เทนนิสใช้เทนนิสไปแทงได้นะฮะ ถ้าเกิดเจอกับเอ่อ ฐาน missile อันเดียว โอ้ตรงนี้ยากหน่อย ไม่เป็นไร เอาไว้ก่อน เราจัดการรอบๆก่อน ไม่ห่วง ไม่ต้องห่วงกับเครื่องบินนะฮะ เครื่องบินนี่ ไม่ถึกอยู่ละ โอเค <laughs> โอ้ โว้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  โอเคครับโอเค สีแทงนะฮะเอา
Direct my wrath.
อ้อมก่อนโอ้ โอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร เออเย่ โอเค เราพาดากูลกลับมาก่อนมา คิดก่อนว่าจะเอาไว้ตรงไหน โอเค อ่าฮะ มานี่ โอเคถอยถอยถอยมาถอยมาเออนั่นแหละ พังมันซะนะฮะ โอเคเราถอยมาครับเราถอยมาเราถอยมา ห้า
You seek out.
นาเทมพลา โอเค เดี๋ยวการตรงนี้ไปด้วยนะฮะ โอเคเราถอยถอยถอยครับ โอเค เอาตัวก่อเยอะๆไปแทงนะฮะอ่ะ โอเคครับถอยครับ จัดการมัน
Nasperu Unadar.
น่าจะโอเคละไป
What would you ask of us?
ลุยเลย
Jakul Ina, the darkness rise.
Fear is an illusion.
Reinforcements
<laughs>
I bask in the twilight.
are en route now, young Templar.
โอเค
I am the blade of
Instructions for vengeance.
You seek our service.
I am needed. Commencing.
โอเค มาดูตรงนี้บ้าง ว้าว โอเค อยู่แถวนี้ไม่น่าเป็นไร ตรงนี้ล่ะ มาแถวๆนี้แล้วกัน อ๋อโอเค อ๋อว้าวว้าวว้าวโอเค ได้อยู่แถวๆนี้แหละ เรามาดูกำลังเสริมกัน ลากูนสอง
We stand as one.
ซีรอตสี่
What would you ask?
ดักเทมพลาอีกสี่โอเค ยานทุกลำมารวมกันก่อน มา เอาแล้วทำไมนี่ขึ้นไม่ได้วะ มานี่ไป เออ ต่อไปก็ Observer มาสำรวจแถวๆนี้ อ่าฮะ มาแถวๆนี้ โอเค เซแทงใช่ใช่ใช่ผมลืมไป
Yes, Executor. Indeed.
มีตรงนี้ โอ้
Consider it done.
โอเค ผมไม่ทันดู นึกว่าหมด แล้ว
I am ready.
เหลือเครื่องบินเรดลำหนึ่งนะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร
For hire.
อ่าเยี่ยม
I concur.
ที่เหลือปล่อยตรงนี้ครับ ลงมาเลย ลากูนมานี่ โอ้โอ้ย เหมือนใครยิง เหมือนใครยิง โอ้ โอเค บังเกอร์นะฮะ อ่ะ ไอ้นี่ถอยไป โอ้วะวะวะโอเค เอ่อ เหลือตรงนี้อีกที่หนึ่งไม่เป็นไรจะไกลบังเกอร์นี่ก่อน โอเค อืม Zealot Dark Templar
Nasmeru Unadar.
เดี๋ยวนะ ผมสำรวจก่อนว่ามี detector อยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้โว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 ้ มีนะฮะอยู่ตรงนี้เอ่ม เอาไงดี
Direct my wrath. For ire.
อาร์เทนิสอันเทนิสโอ้บังเกอร์
Consider it done. State your will.
เหมือนเดิมครับอาร์เทนิสแทงค์แล้วลุย
Direct my wrath. Indeed.
เรียบร้อยละ
I concur.
Detector เสร็จ
I bask in the twilight. Jakul Ina.
Dark Templar ลุย
I strike from the shadows.
เอามาแค่สองตัวนะฮะเผื่อพลาด <laughs> เยี่ยม ฮ่า
You seek our service.
โอเคเยี่ยม Dark Templar
By the void. Clever. I am the blade of Shakuras.
ต่อไปผมอยากจะ จัดการไอ้ข้างบนซะหน่อยทำไงดีล่ะเนี่ย ยิง โอเค อ่าฮะ อยู่นี่นะฮะ อยากจะใช้ Dark Templar แต่มัน โอ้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 โอเค อยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไร แย่จัง ไม่เป็นไรแต่แย่จังเนี่ยนะ รู้สึกเหมือนมันขัดขัดกันเองไม่รู้ เออ เอาไม่แน่ใจผมจะลอง
This
ลง Dark Templar ไปสักตัว โอ้
Fear is an illusion.
อยากจะรู้ว่ามันยิงถึงไหม โอเคยิงได้นะฮะ ยิงได้ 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 เราถอยก่อน มันยิงได้ เอ่อ เราดาคูณแอบมาเนี่ย อ่า แอบมา ยิง โอเค เราถอยก่อน เราถอย โอเค โอเค มันยิงได้อยู่เปล่า เฮ้ย มันมันยิงได้วะ อ๋อ มีตรงนี้อีก เอิม โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราเปลี่ยนแผน เราไม่ต้อง ไม่ต้องทำอย่างนั้นละ เดี๋ยวข้างบนเราค่อยไปจัดการทีหลัง ไม่เป็นไร เหมือนเดิมแผนเดิมไป มันจะไม่ค่อยได้ผลเอิม เคยพวกนี้มานี่
Nasperu una. What would you ask of us?
มาตรงนี้มาตรงนี้
I am but a phantom. I am intrigued by the void. You seek our service.
โอ้โอ้ โอ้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  น่าจะใช้แผนนี้แหละยิง อ้าว ไม่เป็นไรเสียไปสักตัวอ๋อ โอเคเราถอยมาก่อนอ่า
Command me.
ไปช่วยเขาหน่อย
Na Adan
ไป ลุย ดาเทม
The darkness rides. We are the blades of iron.
โอเค ลุย เป็นไล่พังไปเรื่อยๆเลย ไปหยุดอ่า
What would you ask of us?
คุณมานะฮะอ่า มานี่ โอเคเราถอยก่อนอ่า ลองไอ้นี่ไปจัดการดู
You seek our service.
ยิงได้ไหม ไม่ได้หวานหมู
Nasperu Unadar. By the void. Alakur de Shakal. I bask in the
อ่ะปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน ไม่ต้องตาม โอ้ โอเค
Shakul Inak.
ยิงโดนไหมโอ้ยยิงได้อยู่เว้ย
The void claims its own.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
I am in.
ดากูนมานี่ยิงไกล เอา มึงมาตรงนี้ดิวะเออ ไม่ต้องเข้าไป นั่นแหละ อ๋อ
Reinforcements are en route now, young Templar.
ไป
I am the darkness.
โอเค
I am ready.
อาร์เทนิสมา โอ้ริเวอร์ แล้วก็เทมพลา เยี่ยม แล้วก็ observer อีกสองตัว โอเค เอามาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ใกล้ๆอาร์เทนิส โอเค
Command me. Gasan de Templari.
ลงมา
Honor guides me.
อ่าฮะ
For Artanis.
Observer อยู่ตรงนี้ดิ โอ้โห นี่มันยิอะไรเนี่ย ตรงนี้ไว้ทำอะไรผมไม่ทราบได้นะฮะ เออ ช่างมัน เราบินมา โอ้ ว้าว โอเค ฮ่าฮ่า เยี่ยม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  การทำไม่ใส่อุ้ย
We are the we stand as one.
จากตรงนี้ไม่น่าไหว ไม่เป็นไร
What would you ask of us?
Justice be done.
โอ้
By your will.
ซีแจงซีแจง
Ula Sadari.
State your will.
Contact.
Yes, Executor. I concur.
สเกลสเกลสเกล
Consider it done.
Oh yeah.
For honor. Indeed. I concur.
ไปนะฮะ
Direct my wrath.
อาร์เทนิสลุย
Yes, Executor.
I am ready.
โอเคพังว้าว
Indeed.
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะไอ siege tank เอออย่าเข้าใกล้ดิวะเออ โอเคอยู่นั่นแหละ
Initiating. My meditation is over. Transmit.
อ่าที่เหลืออยู่ไหนโอเค เราดักกูมาเสริมกำลังก่อน ลงไป อันนี้ Templar Templar ไว้ก่อน โอเคเห็นละอยู่ตรงนั้น
State your will.
โอเคเทนนิสแทงซะ โอเคถอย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 
For Aiur.
โอ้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 
Indeed. For Aiur.
โอเคพลาดไปนิดนึงไม่เป็นไร อ้าว
State your will.
เรา